สวัสดี EP สามครับ อืม วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ เวลา แปดโมงห้าสิบนาที เกือบจะเก้าโมงละ วันนี้ยอดติดหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ สำหรับจังหวัดที่ผมอยู่ ผมอยู่ชลบุรี วันนี้ยอดติดเชื้อ แปดร้อย คน และเนื่องด้วยสถานการณ์อย่างนี้ แกร็บเขาจึงปรับเวลานะครับ ตอนนี้ก็คือตีสี่ถึงสองทุ่มนะครับ โอเค อันนี้ผมส่งรายงานสุขภาพไปแล้ว มากดเริ่มงานกัน ป๊าบ โอเค เดี๋ยวเรามารอกัน งานแรกมาแล้วครับทุกคน อ่า เป็นร้านน้ำ และเนื่องด้วยว่าเป็นร้านน้ำผมจึงปิดแบสนะครับ กลัวมันละลาย โอเค ไปร้านกัน โอเคครับ หลังจากจบงานแรกมาผมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ จนมาได้คาเฟ่อเมซอนนะครับ โน่นอยู่ข้างหน้าโน่น ไปส่งไม่ไกลครับ โอเคไปกันเลย อันนี้รับอเมซอนมาแล้วนะครับ กำลังจะไปส่งลูกค้า ระยะทางไม่เกิน สองกิโล โอเคไป โอเคครับ หลังจบงานที่สองครับ ผมว่าขับมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดพัก อ่า ดูรอบๆ ไม่รู้งานที่สามจะนานไหมครับ โอเค เรามารอกัน โอเคครับ งานที่สามมาแล้ว หลังจากที่รอไป ตอนนี้ สิบโมงพอดีเลย โอเค งั้นเราไปกัน โอเค อันนี้ผมรับอาหารมาแล้วครับ สองล้าน ได้แบสสองล้าน โอเค เดี๋ยวไปส่งเลย อ่าครับ ตอนนี้ผมมาอยู่งานที่ห้าละ อยู่หน้าร้าน คนหน้าร้านค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเรามารอออเดอร์กันครับ โอเค หลังจบงานที่ห้า งานที่หกก็เข้ามาเป็นพิซซ่า อืม โอเค ได้งานแบดอีกแล้วครับ อันนี้งานที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไปส่งสองที่ ที่สุดท้ายไปส่งข้างหลังโรงพยาบาลนะครับ โอเค แบตใกล้หมดแล้วครับ ไม่ได้หยิบก้อนแบตสำรองมา โอเค รออาหารกันครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ขณะนี้เวลาสี่โมงครึ่ง ก็หลังจากที่แบตหมดผมก็กลับบ้านมาชาร์จแบตเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลางานต่อครับ กำลังจะออกจากบ้านเลยทุกคน งานมาแล้ว <laughs> โอเค งั้นไปกัน โอเค จัดของเรียบร้อย เดินทาง โอเค คราวนี้ได้งานแบกครับทุกคน งานที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูภายในร้าน เดี๋ยวเรามารอกันเลย อ่า ครับ อันนี้งานที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ งานในห้างมาจนได้ แต่เป็นร้านน้ำครับไม่นาน โอเคครับ จบไปอีกหนึ่งงานนะครับ ตอนนี้ หกโมงสี่สิบเจ็ด อือฮึ ท้องดูท้องฟ้า มืดมืด แอบมีลมแรงนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไป ขับไปเรื่อยๆครับ เผื่อได้งาน โอเค โอเคครับ ได้ เค เอฟ ซี งานห้างอีกแล้ว แต่ได้แบดนะ อืม น่าจะงานสุดท้ายแล้วล่ะ โอเค ไปรออาหารกัน โอเคครับ หลังจากจบงานเมื่อกี้ กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้พอแค่นี้ ตอนนี้เราอยู่แถวสะพานใหม่ ชลบุรีครับ อันนั้นวงเวียนที่มันมีเอ่อเรือครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าวันนี้ได้กี่งาน โอเคครับ เห็นไหมเอ่ย วันนี้ได้มาทั้งหมด ยี่สิบ งาน ยอดรายได้สุทธิประมาณ หกร้อยห้าสิบสี่ อันนี้อาจจะได้มากกว่านั้นครับ รวมทิปของลูกค้าแล้วอีก แล้วก็ยังไม่ได้หักค่าน้ำมงน้ำมัน ถือว่าวันนี้เป็นวันดีครับ เจอลูก เจอแต่ลูกค้านิสัยดีน่ารักทั้งนั้นเลยครับ อืม ไม่ไม่เจอลูกค้าที่ที่แบบว่าเอ่อไม่ดีแบบตามที่เขารู้ๆกันอยู่ครับ อืม โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ลาเลยกันครับ อืม ถ้าชอบก็กด Like กด subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ